แหล่งต้นน้ำใหญ่ ชื่นใจธรรมชาติ ไม้กวาดดอกหญ้า จำปาดะพันธุ์ดี ตำบลกาบังเป็นหนึ่งในสองตำบลของอำเภอกาบังจังหวัดยะลา ตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดยะลาไปทางทิศใต้ ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร กาบังแต่เดิมเรียกว่ากาแบ ซึ่งเป็นชื่อเรียกตามภาษาท้องถิ่น หรือภาษายาวี แปลว่าต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเรียกกันมาจนเพี้ยนเป็นคำว่ากาบังในปัจจุบัน ตำบลกาบังมีพื้นที่จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น แปด หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านบันนังดามา หมู่ที่สอง บ้านนิบง หมู่ที่สาม บ้านลูโบะปัญญัง หมู่ที่สี่ บ้านยือนัง หมู่ที่ห้า บ้านลาแล หมู่ที่หก บ้านแอและ หมู่ที่เจ็ด บ้านกาบัง และหมู่ที่แปด บ้านบาซาตาแป ประชากรอาศัยอยู่จริง ตามข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ครัวเรือน จำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบห้า คน แยกเป็นชาย ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน หญิง ห้าพันเก้าสิบ คน ประชากรส่วนใหญ่ ร้อยละ เก้าสิบเก้า นับถือศาสนาอิสลาม สภาพพื้นที่และลักษณะภูมิประเทศของตำบลกาบัง โดยทั่วไป สภาพพื้นที่มีลักษณะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีที่ราบเชิงเขา และมีแนวแม่น้ำเทพา และคลองน้ำขุ่นไหลผ่าน ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป และค้าขาย สถานที่ท่องเที่ยว ได้แก่จุดชมทะเลหมอกบ้านนิบง น้ำตกโจ กิจกรรมล่องแก่ง ผลไม้เลื่องชื่อได้แก่จำปาดะ ซึ่งเป็นผลไม้ถิ่นของอำเภอกาบัง ที่มีรสชาติหอมหวาน ประเพณีที่สำคัญ ได้แก่ประเพณีการกวนอสุรอ เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อสุรอเป็นภาษาอาหรับ แปลว่าการผสม การรวมกัน คือการนำสิ่งของที่รับประทานได้หลายอย่าง มากวนรวมกัน มีทั้งคาวและหวาน ได้แก่กล้วย มันเทศ หอมแดง และอื่นๆ เป็นกุศโลบายในการสร้างความสามัคคี ความพร้อมเพรียง และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ประเพณีการถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม ในเดือนรอมฎอน หรือเดือนที่เก้าของปฏิทินฮิจเราะห์ศักราชในศาสนาอิสลาม เป็นเดือนที่มุสลิมถือศีลอดทั้งเดือน ด้วยเหตุนี้จึงเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเดือนบวช และถือเป็นเดือนที่สำคัญที่สุดเดือนหนึ่ง มุสลิมจะต้องอดอาหารเพื่อที่จะได้เข้าถึงอัลเลาะห์ แสดงออกถึงความศรัทธา และเป็นการย้ำเตือนให้ชาวมุสลิม ระลึกถึงความลำบากของบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่า ดังนั้น ในเดือนนี้มุสลิมจึงมักบริจาคให้องค์กรการกุศล และเลี้ยงอาหารแก่ผู้หิวโหย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลกาบัง ได้รับคัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบระดับจังหวัด เพื่อดำเนินกิจกรรมสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเป็นตำบลที่ผ่านเกณฑ์ประเมินตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีขีดความสามารถของชุมชน ในการบริหารจัดการข้อมูล โดยการนำข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค ข้อมูล ที พี แมป ข้อมูลทุนชุมชน ความเข้มแข็งชุมชน ข้อมูลด้านเศรษฐกิจชุมชน และอื่นๆ มาใช้ในการจัดทำและประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ เพื่อสนับสนุน วางแผนกิจกรรม ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของชุมชน เกิดการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล นำโดยนายอำรันบากา นายอำเภอกาบัง
สวัสดีครับผมอำรันบากาในอำเภอกาบังจังหวัดยะลาครับสำหรับการ ประสานแผนพัฒนาระดับพื้นที่ต่างๆหรือว่าเราที่เราเรียกว่าเป็น one plan นะครับคือในหลักคิดนะครับในกรอบความคิดคือว่าเราต้องการให้ในอำเภอนะครับมี แผนแผนเดียวที่ส่วนราชการต่างๆรวมถึงท้องถิ่นนะครับมาสามารถมาใช้นะครับเป็นกรอบในการพัฒนาในมิติทุกมิติของระดับพื้นที่อำเภอกาบังครับ ก็ในส่วนการทำแผนนะครับก็ต้องเริ่มนะครับตั้งแต่แผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นแผนระดับตำบล มาเป็นแผนอำเภอโดยอีกส่วนหนึ่งครับน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีอาชีพตรงนี้ก็จะเป็นแผนอีกแผนหนึ่งที่เราต้องบูรณาการนะครับในส่วนของงบประมาณที่มันเป็นส่วนราชการระดับจังหวัดขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นส่วนราชการที่มีเสรีภาพเรื่องของงบประมาณเราก็จะมีการทำแผนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกนั้นครับการทำแผนทุกระดับนั้นจำเป็นต้องดึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับทั้งเรื่องของวิชาการเองนะครับเรื่องของภาคประชาสังคมเองรวมถึงภาคประชาชนเนี่ยต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแผนในการทำแผนตั้งแต่ระดับล่างจนถึงนะครับระดับอำเภอระดับจังหวัดต่อไปครับ
ตำบลกาบัง สามารถนำข้อมูลจากการประมวลผลโดยโปรแกรม ซี ไอ เอ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลของตำบล เพื่อสะท้อนสภาพปัญหาและจุดเด่นของตำบลได้ โดยใช้ฐานข้อมูลจปท และกชชสองค วิเคราะห์ข้อมูลเป็น ห้า ด้าน ได้แก่การพัฒนาด้านอาชีพ การจัดการทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ปัญหาความยากจน การบริหารจัดการชุมชน การใช้โปรแกรมดังกล่าว นอกจากเพื่อวิเคราะห์สภาพความเป็นจริงของตำบลแล้ว ยังเป็นการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากการวิเคราะห์ข้อมูลจากวิธีสวอตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ และตรงตามข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้น การค้นหาศักยภาพของตำบล และวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนตามประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน โดยจัดเรียงลำดับความสำคัญ พบว่าตำบลกาบัง มีความต้องการพัฒนาในประเด็นการพัฒนาอาชีพเป็นลำดับแรก โดยมีความเห็นไปในทางเดียวกัน ว่ามีความต้องการอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ นอกเหนือจากการทำอาชีพหลัก เช่นคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบลและสมาชิก รวมกลุ่มกันทำเครื่องแกง เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยมีครัวเรือนยากจนจากข้อมูลจปท และข้อมูล ที พี แมป เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม พร้อมทั้งส่งเสริมให้ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเครื่องแกง ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่ม สร้างอาชีพและรายได้หมุนเวียนในชุมชน ในการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการร่วมแก้ไขปัญหาร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน องค์กรเครือข่ายต่างๆ โดยใช้ข้อมูลปัญหาทุกด้าน นำเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่น เป็นการบูรณาการทั้งทางด้านข้อมูล และงบประมาณเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับคนในพื้นที่ตำบลกาบัง
กับผมนายอับดุลอาซิดีราเม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกาบัง ในการพัฒนาตำบลกาบังนะครับกับผมได้เอาข้อมูลนะครับจากจปทนะครับมาเอาข้อมูลจากกตชสองคนะครับแล้วก็เอาข้อมูลจาก ที พี แมป ในการขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับก็เราได้ขับเคลื่อนมาตลอดแบบบูรณาการมาตลอดนะครับโดยบูรณาการกับ ทุกภาคส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนานะครับแล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆนะครับทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะครับที่สำคัญที่สุดของตำบลกระบังผมให้ความสำคัญให้กับ พี่น้องประชาชนครอบครัวในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับในการส่งเสริมอาชีพนะครับมีอาชีพเสริมผมได้ตั้งงบประมาณของอบตกระบังทุกปีครับทุกปีปีละหมู่แปดหมู่บ้านนะครับแปดโครงการต่อปีนะครับอย่างน้อยนะครับก็ได้ได้ได้กระทรวงสอนอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมในฐานะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระบังผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ ได้ขับเคลื่อน ร่วมกับทุกภาคส่วนราชการและก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการดูแลพี่น้องประชาชน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามที่แท้จริง
การนำข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีองค์ความรู้นวัตกรรม เพื่อการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนแห่งอนาคตที่เข้มแข็ง โดยมุ่งเน้นให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการ และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ด้วยความงดงามของการดำเนินชีวิตในวิถีพหุวัฒนธรรม ความหลากหลายทางด้านศาสนา ภาษา ประเพณี เชื้อชาติและวัฒนธรรมอันดีงาม อยู่ร่วมกันในชุมชนด้วยความแตกต่างแต่ไม่แตกแยก มีความเอื้ออาทรบนหลักของความเท่าเทียม มีสิทธิในการดำรงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ เป็นภาพสะท้อนสำคัญหนึ่งของประชาธิปไตย ถือเป็นเสน่ห์แห่งวิถีในพื้นที่ปลายด้ามขวานทอง ที่นี่ กาบัง